สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับ ผม เฟซบุ๊ก ปาร์ตี้นะแฝกนะครับ ช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้านะครับผม มื้อนี้นะครับผม ผมพามาเบิ่งยางน้อยผมครับ ผมปลูกเป็นโซนนะครับ โซนละสามร้อย สามร้อย สามร้อย คือตามกำลังเจ้าของเฮ็ดได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่ของผมมันเป็นพื้นที่กันดารครับ แห้งแล้งครับ มาเบิ่งยางผมนะครับ ผมว่าต้นนี้บ่รอดแน่ๆครับ ต้นใหญ่เด้ครับ ท่วมหัวพุ่นครับ เออ มันแล้งครับ เดี๋ยวผมเตรียมมาน้ำมาหดใส่กระบอกหดครับผม ตอนนี้ใช้ระบบน้ำหยดบ่ได้แล้วครับ ระบบน้ำเทอย่างเดียวแล้วครับ ตอนนี้ครับ ครับผม บ่ได้มีต้นเดียวได้ตูนเอ้ย ส่งข่าวน้องชายเบิ่งก่อนครับ พุ่น ต้นนั้นก็แม่น ต้นนั้นก็แม่น โอ้ย นี่ต้นนี้ก็ไปเตรียมตัวเลยนี่ หดเลย ตั้งแต่มื้ออื่นเนี่ย ก็จะได้ลดยางลงแหละ จากกีดหนึ่งพักหนึ่งเป็นกีดหนึ่งพักสองซะแล้ว มือหนึ่งทุ่มเทให้กับหดยางนี่แล้ว เออ แรงจน นี่ ใบมันมึงเนี่ยพุ่นน่ะ นี่นี่นี่ไปแล้วนี่ ไปแล้วนี่ นี่ไปแล้วนี่ เออ พุ่นน่ะแห้งกับกับกับบ่ เอ้า ต้นบักใหญ่ มัน มองผู้ใหญ่อ้วนเฮ็ดให้บ่เป็น มีมีต้นไหนเป็นจักต้น มีแต่หม่องนี่ล่ะ หม่องที่ผู้ใหญ่อ้วนเฮ็ดยังบ่แล้ว บ่ได้เว้าให้เจ้าเด้อผู้ใหญ่อ้วนเด้อ ว่าหมายถึงว่ามันเฮ็ดบ่ทันฝนเนาะ เราต้องทำใจมันบ่ผู้ใหญ่อ้วน ลองดูนี่ โอ้ เป็นจะได้ยี่วะมึงดู ไม่ไม่กระบอกครับ หดน้ำ ดู เออ มีอยู่ มีอยู่ เอาไป เอาไป อืมเฮ็ดได้ เฮ็ดได้บ้างหนึ่งครับ สอง สองต้น สาม เฮ็ดได้สามต้น ประมาณสามต้นครับ สามต้น ต้นนี้ตันโพด มันก็สิบ่ได้หรอกมั้ง ได้ได้สาม แล้วค่อยแบกไป ขุดแล้วก่อน อย่างสามบ่มีปัญหา หดคู่มือ มือละขันสองขัน อย่างใหญ่ที่บ่คิดว่ามันสิเป็นจังซี่ เสร็จไปต้นหนึ่งเลยได้ตุน พุ่นน่ะ โอ้ เสร็จไปแล้ว แรงคักแรงแน่ เตะดินจนกุนๆเว้ย เออ บ่ได้เฮ็ดหยังดอก ยามดง โอ้ มาแต่ตอนแรกเอามาตัวเท่าแขนนี่แหละตุน เท่าต้นแขนนี่แหละ บักใหญ่หนึ่ง ขอมือแน่นะ ขอมือแน่ ขอมือแน่ เอามือมา เอามือมาก่อน บ่อยากได้แขวมันคม โอ้ย น่ะมัน อ่ะ อ่า แล้วขอมือ โอ้ บักลงให้มือก่อนหมู่ จุดลกตัวนี้หมาลงมาครับ มา เขาอยากมาปล่อยมาอยู่วัด เลยไปขออาจารย์ติงมา ให้แม่ไปขออาจารย์ติงมา เนี่ยตุน หักออกเปาะเนอะ เนี่ยตุน หักเปาะน้ำหด <coughs> โอ้ ไม่อยากเว่าหยังหลาย แรงครับพุ่นต้นหนึ่ง ให้เบิ่ง สองต้นพุ่นต้นหนึ่ง พุ่น ใบโลนไปแล้วพุ่นเห็นบ่ มันเหี่ยวหมดเลย ได้หดน้ำมันนี่ มันคายน้ำนี่นี่อาการ คันพอ ดีนะ เมื่อคืนนี่ทีมยางเครื่องสวนเลยเมื่อคืนนี่ เพื่อมันจัดการกับนี่โดยเฉพาะเลย ต้องใช้เวลาเป็นมือพุ่นนะขุด ใส่ขวดแล้วนี่ตูนบ่พอน้ำอยู่ขวดนี่นะ ยางมันใหญ่ขึ้น เข้าใจปะ ได้ขุดขวดออกหรือว่าท่านก็สิเติมขุดอีกฝั่งหนึ่ง ขุดอีกฝั่งหนึ่งเติมนั่งน้ำทั้งสองฝั่งเลย ขุดอีกฝั่งนี่ฝั่งหนึ่งเนาะดูเนาะ เอานี้เนาะ เอาตรงนี้ บ่เติมที่มันเติมซ่าปะขุดมองขวดแล้วออกรถ เพราะมองขวดมันบ่มีหักเด้ เออ ขุดออกนอกเขตเป็นซี่มันก็สิซับหากมันเนาะ อันขุดมองขวดเนี่ยขุดงัดงัดขุดขวดปุ๊บแล้วซ่อมซ่อมซ่อมพอให้กอกบอกไม่ลงมันก็ง่ายขึ้น น้ำในขวดบ่พอเข้าไป เติมเต็มขวดก็บ่พอต้องใส่กระบอกไม้ไผ่ สองขวดพุ่นแบบนี้เลย พอสิพอ ครับผม ไม่เสียจังที่เลยนี่ตุน โอเคครับส่งข่าวให้ผู้อยู่อ้วนเด้อ บ่แน่ใจอาจจะให้เคลียร์มึงนี่ก่อนก็ได้ หรือจังไหนวะ เอ๋อไปมือหน้าก่อน ให้เราเคลียร์พุ่นละหรือว่าที่เคลียร์นี่การเคลียร์นี่ก็มีข้อดีอยู่ ข้อเสีย คือย่างง่าย เออมึงนี่สิย่างง่ายหญ้าสิบ่มีเลย เอาโอเคครับผมขอบคุณครับ